แกงส้มต้นอ่อนถั่วลิสงกับปลาซาบะค่ะ เราตรองเพื่อไม่ให้ไอ้รกของมันนี่ลงไปข้างในนะคะ แล้วก็บีบมะขามมันออกไปนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวเผื่อมันไม่เปรี้ยว เดี๋ยวจะได้ใช้ต่ออีกนะคะ เมื่อเราคั้นน้ำมะขามได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องแกงส้มมาละลายเลยนะคะ เครื่องแกงทอดส้มนี้ต้องใส่กะปิ ให้เยอะนะคะ เอาแกงเครื่องแกงใส่ลงไปเลยค่ะ เอาน้ำใส่ไป ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็ มา บี้เครื่องแกงนี้ให้มันละลายเข้ากับน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องขา ลืมไม่ได้เลยนะคะ น้ำที่เราล้างครกนะคะ เราต้องเอามาใส่ค่ะ แล้วเราก็คนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มัน เข้ากับ น้ำมะขามนะคะ เปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราให้มันเดือดนะคะ แล้วก็เอาปลามาลงนะคะ ส่วนน้ำมะขามนะคะ ที่เก็บไว้นี้เราก็ขยำเตรียมไว้ เดี๋ยวใส่อีก เปรี้ยวหวานนำนะคะ ใส่ปลาซาบะที่เราเตรียมลงไป ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ทำตามเราชอบใจเลยจ้า กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ เดือดดีแล้วก็เปิดฝาดูนะคะ อันนี้ความ ที่ชอบเปรี้ยว หวานเค็มอันนี้ต้องเติมเอาเองนะคะ เพราะแต่ละที่จะไม่เหมือนกันอย่างมะขามนี่มันเปรี้ยวก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนกินรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ โอ้สีเหลืองน่ารับประทานเลยล่ะค่ะ ต้นอ่อนถั่วลิสงลงไปนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นอ่อนถั่วลิสงอร่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบปลาก็ไปซื้อหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นก็แกงอร่อย ค่ะฝาไว้นะคะ นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ ส่วนใครที่กินชูรสก็ใส่ชูรสลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้ม แกงส้มต้นอ่อนถั่วลิสงกับปลาซาบะนะคะ เครื่องแกงใต้นะคะ